บุคคลผู้ไม่รู้แจ้งอย่างนี้น่ะ ไปเที่ยวถือผีถือสางไปไหว้เทวดาให้ช่วยรักษาชีวิตของตัว เข้าใจผิดถนัดกันเลย จริงอยู่ คนเราเนี่ยเทวดาไม่ทราบอยู่ที่ไหนอ้อนวอนหาอยู่นั่นแหละ ทีบุญกุศลความดีที่ตนทำมาโดยลำดับไม่นึกถึง ไปนึกถึงเทวดาโน่น ไปนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในสากลโลกตามความนิยมสมมุติที่พูดกันมาไม่พูดเปล่าๆ ยกหิ้งยกขันและบัดนี้ก็มีข้าวต้มขนมหวานเนื้อสัตว์อะไรบวงสรวงเข้าไป อ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายภูมิเทวดารุกขเทวดา ขอให้มาปกปักรักษาลูกหลาน อย่าให้มีภัยอันตราย แต่แท้จริงน่ะเทวดามันมีอยู่ แต่เราจะไปเอาอาหารของมนุษย์ไปให้เทวดากินไม่มีทางหรอก มันอย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นอาหารของเทวดาก็มีอย่างหนึ่งต่างหาก อาหารของเทวดาปราณีตกว่าของมนุษย์ กายของเทวดาละเอียดกว่ารูปกายของมนุษย์ มันจะไปกินอาหารร่วมกันได้ยังไง ดูตั้งแต่คนไทยเรานี่นะ เที่ยวไปกินอาหารของอินเดียอย่างนี้ กินไม่ได้กลืนไม่ลง เออ เป็นอย่างนั้น เป็นมนุษย์เหมือนกันแท้ๆ ยังกินอาหารร่วมกันไม่ได้ คิดดู บัดนี้ที่แท้นะพระศาสดาทรงสอนให้คนเราทำบุญกุศล แล้วก็อุทิศส่วนกุศลนั้นไปให้แก่รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา หรือว่าไปให้พวกพูดผีปีศาจเปรตพวกอมนุษย์ทั้งหลายที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ในโลกสันนิวาสอันนี้ เปรตมีตั้งสามสิบสองจำพวกโน่น นั่นแหละ เราทำบุญอุทิศแล้วถ้าจิตดวงวิญญาณดวงใดตั้งอยู่ในฐานะที่จะได้รับอนุโมทนาส่วนบุญกุศล บุญกุศลนี้ก็จะไปกระตุ้นเตือนจิตดวงจิตนั้น ให้รู้ให้ระลึกได้ว่าโอ้ นี่มีคนอุทิศบุญกุศลมาให้เราแล้ว ก็กล่าวคำอนุโมทนาบุญกุศลที่เขาอุทิศให้ไปนั้น ก็เป็นอันว่าสัตว์ตนนั้นก็ได้รับอนุโมทนาส่วนบุญกุศล ถ้าอาหารของเขาไม่มีก็บันดาลให้เขามีให้กินให้ได้บริโภคอาหารอันนั้นก็เรียกว่าบุญไปตกแต่งให้อีกทีหนึ่งจึงได้กินได้พวกรุกขเทวดาภุมมะเทวดาพูดผีปีศาจเมื่อผู้ใดเข้าใจถูกต้องแล้วอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปงมงายจัดแจงหาอาหารการบริโภคต่างๆไปวางไว้ตามภูมิตามสถานที่ต่างๆ จะไม่ทำเป็นเด็ดขาดเลยเพราะมองเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไร ทำแล้วพวกภูตผีเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้กินอะไร เหมือนอย่างเคยเล่าเรื่องลูกของครอบครัวหนึ่ง เมื่อตายลงไปแล้ว แม่ทำอาหารให้คนใช้เอาไปวางบนหลุมฝังศพได้เจ็ดวัน วันที่เจ็ดนี่ลูกถึงไปเข้าฝันแม่ เอ้าแม่ไม่รักลูกเหรอ เอ้ารักสิลูก แม่ก็รักลูกและ รักลูกทำไมล่ะ จึงปล่อยให้ลูกอดอาหารอยู่ถึงเจ็ดวันไม่ได้รับประทานเลย อ้าว พอแม่นอนตื่นขึ้นมาถามคนใช้ เมื่อวานนี้เธอเอาอาหารไปให้ลูกของเราเอาไปไว้ที่ไหน ลูกนั้นเพิ่งได้กินอาหารในวันนั้น คนใช้จึงบอกว่า ได้เอาอาหารไปใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เพราะเดินตามทางไปแล้วฝนตก แม่จึงรู้ได้ว่าโอ้ การทำบุญแล้วอุทิศไปให้นี้นั่นเป็นผู้ที่วายชนไปแล้วถึงได้รับ ถึงได้อยู่ได้กิน บุญกุศลนั้นไปตกแต่งอาหารของผีของเทวดาเหล่านั้นให้กินโดยเฉพาะ เอาอาหารของมนุษย์ไปวางบนหลุมฝังศพไม่มีประโยชน์อะไรกินไม่ได้ขอให้เข้าใจ เมื่อผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งว่า เรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องให้เขาคอยทำบุญอุทิศให้เมื่อเวลาเราตายไปแล้ว ไม่ต้องคิดอย่างนั้น สอนตัวเราเองเข้าไป เวลาเรายังมีชีวิตอยู่นี่ เราต้องทำบุญกุศลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราจะสั่งสมบุญกุศลไว้ คนเรามันไม่เข็ดไม่หลาบเพราะอะไรเล่า เพราะว่ามันระลึกถึงชาติหนหลังก็ไม่ได้เลย แล้วเกิดมาในชาตินี้ เมื่อมันระลึกถึงชาติหนหลังไม่ได้ มันก็คล้ายๆกับว่าเราแต่หนหลังนู่นเราไม่ได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรเพราะกิเลสตัณหานี่เลย เนื่องจากว่ามันระลึกไม่ได้ นี้แหละคนเรา เหตุที่มันจะไม่ค่อยเบื่อหน่ายต่อโลกสงสารอันนี้ แต่สำหรับผู้ที่แม้จะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตาม หากว่าได้ถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องคิดเครื่องพิจารณาแล้ว ก็ย่อมเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสารนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์ได้คณานับไม่ถ้วนเลยอย่างนี้ ทุกขาชาติปุนับปุนัง การเกิดมาบ่อยๆนี้เป็นความทุกข์ พระองค์จึงได้เปล่งอุทานอันนี้ออกมา ก็เพราะว่าพระองค์ระลึกไปในชาติหนหลังไปโน่น พบตั้งแต่เรื่องยุ่งยากเรื่องวุ่นวายเรื่องขัดข้องอะไรต่ออะไรแห่งชีวิตที่เป็นมาในสงสารนั้น โดยเฉพาะพระเทวทัตได้ผูกพยาบาทกับพระพุทธองค์ ตั้งแต่คราวเป็นพ่อค้าลูกปัดด้วยกันโน่นมาเลย ตั้งแต่นั้นมาพระองค์เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาชาติไหน พระเทวทัตก็เกิดมาเจอกันเข้า ก็เมื่อได้ช่องทางก็ทำลายพระองค์ไปอย่างนี้ เมื่อไม่ได้โอกาสก็ทำไม่ลงทำไม่ได้ พระองค์ก็ได้ประสบกับความวุ่นวายเดือดร้อนกับเรื่องพระเทวทัตผูกอาฆาตจองเวรมาในสงสารนับชาติไม่ถ้วน นอกจากพระเทวทัตแล้วก็คงจะมีคนอื่นอยู่บ้าง เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสรุปลงว่าทุกขาชาติปุนับปุนัง การเกิดมาบ่อยๆเนี่ยมันเป็นทุกข์หลาย เราควรเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เมื่อเราเชื่ออย่างนั้นแล้วมันก็เป็นเหตุให้เราไม่นิ่งนอนใจ จะต้องพิจารณาดูตัวของตัวเองว่า มีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำจิตให้เป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายอยู่นี้ คนเรานี่เมื่อทบทวนดูรู้กันทั้งนั้นแหละ รู้เรื่องตัวเองนะ แต่เมื่อมันไม่คิดไม่ทบทวนดูแล้วมันก็ไม่รู้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ถ้าคิดทบทวนดู เมื่อวันวานนี้ เราได้ไปโกรธให้คนนั้นนะ เราผูกใจเจ็บอยู่กับคนนั้นมา ก็เพราะเหตุนั้นจิตเราจึงร้อนจึงวุ่นวายอยู่นี่ นี่ยกตัวอย่างว่ามันย่อมนึกได้เราไปด่าเขาคนนั้นคนนี้ให้เจ็บอกเจ็บใจมา บาปกรรมอันนี้ก็มา มาทำใจของเราให้วุ่นวายเดือดร้อน นี่เมื่อนึกทบทวนแล้วมันก็มองเห็นได้ว่ามันเป็นอย่างนั้น เมื่อมองเห็นได้อย่างนั้นมันก็มองเห็นโทษของกิเลสเหล่านั้น ก็เพียรพยายามละมันไป ไม่ให้มันครอบงำจิตใจต่อไปอีก เจริญเมตตากรุณาให้มากเข้าไปอีก กิเลสเหล่านั้นมันก็ห่างไกลจากดวงจิตนี้ไป เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว การที่เราภาคเพียรพยายามบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆ ให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ก็เพื่อที่จะให้ใจนี้มันสงบนั่นแหละ การบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆ ก็หมายความว่าบำเพ็ญบุญกุศลนั่นเอง เมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นในใจ ใจก็ย่อมมีกำลังเข้มแข็งสามารถเอาชนะกิเลสที่มันจะมาครอบงำจิตนั้นได้ แต่ว่าเอาชนะไปได้ชั่วคราวนะ มันยังชนะเด็ดขาดยังไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาชนะมันได้ชั่วคราว มันกิเลสครอบงำลง ใจมันก็สงบลงไปตามกันเลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องของมัน ดังนั้น ใจนี้ถ้าไม่มีบุญคุณอันนี้เป็นกำลังแล้ว มันย่อมสู้กับกิเลสไม่ได้เลย ขอให้พากันเข้าใจเมื่อเข้าใจอย่างนี้ ก็อย่าพากันประมาท ให้ทำความดีด้วยกายด้วยวาจา ตลอดถึงใจไปพร้อมกันเลย เมื่อบุญกุศลความดีมันแก่กล้าขึ้น มันจะทำใจให้สงบ ให้หนักแน่นไป เมื่อใจสงบตั้งมั่นด้วยดีแล้ว ปัญญามันค่อยเกิดขึ้นไปโดยลำดับนะทีนี้ คิดอะไรพิจารณาอะไร ก็เห็นแจ้งไปในสิ่งนั้นตามเป็นจริง